YanYan Channel พากย์มังงะ
หนีไม่พ้นหรอก จงชดใช้ด้วยชีวิตซะพันหน้าแห่งความชั่วร้าย ยังดูอยู่ไหมช่วยข้าด้วย นั่นใครช่วยเขา เทียนยี่โจน่าสนใจจริงๆ จะออกไปเหรอ เจ้าของหุบเขาผีแดงข้ารู้ว่าเจ้าแข็งแกร่งและข้าไม่คู่ควรจะสู้กับเจ้าแบบตัวต่อตัว แต่ถ้าข้าอยากจะออกไปเจ้าก็หยุดข้าไม่ได้ ดี <laughs> เจอกันใหม่คราวหน้าหยวนซินซุยข้าจะกลับมาทำลายเทียนยี่โจอีกครั้ง ผู้ฝึกฝนที่อยู่สูงสุดของระดับอาณาจักรเทพน้อยแต่บุคคลนี้ไม่มีวิญญาณชั่วร้ายอยู่ในตัวเขา มีอำนาจภายในที่อาจอยู่ด้านบนสุดของวูโจวเหรอ สังหารผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายที่เหลือทั้งหมดวันนี้ไม่มีใครที่มาหาข้าในเทียนยี่โจวแล้วคิดจะจากไปได้ เทียนยี่โจวพบการสูญเสียอย่างหนักในครั้งนี้ยกเว้นพันหน้าแห่งความชั่วร้ายผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายทั้งหมดถูกกำจัดออกไปได้ซึ่งได้ถือเป็นการแก้แค้น
ตายหมดแล้วเหรอ เจ้านาย โอ้ย หลังจากการต่อสู้ที่เข้มข้นทำให้เจ้าตัวเล็กทั้งสองนี้เกือบบุกทะลวงไปสู่สัตว์อสูรหลักระดับกลางได้ เอาล่ะ เข้าไปในภูเขากันเถอะ
ข้าจะไปด้วย
โอ๊ย เจ้านาย งอมงอม
เสือดาวที่จับได้สดๆ ฟีนิกซ์สีเลือดเหรอ สกายเบเกอร์เซิร์กเหรอ
ข้ารู้จักฟีนิกซ์สีเลือด แต่สกายเบเกอร์เซิร์คคืออะไร
ทั้งสองนี้เป็นสัตว์โบราณในตำนานตามจริงมันน่าจะสูญพันธุ์ไปนานแล้ว
สกายเบเกอร์เซิร์กแข็งแกร่งไหม
เซิร์กเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของสัตว์แห่งจิตวิญญาณ แยกท้องฟ้า กินมังกร ฉายาเผด็จการบนพื้นดิน ส่วนฟินิกซ์สีเลือดก็เหมือนเทพเจ้าแห่งสงครามในอากาศ
แต่ตอนนี้เซิร์กเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุด
มันเป็นเพียงวงจร และตอนนี้สกายเบเกอร์เซิร์กได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เซิร์กก็ไม่อ่อนแออยู่ด้านล่างอีกต่อไป หากสายพันธุ์แข็งแกร่งเกินไป มันจะถูกระงับโดยกฎแห่งสวรรค์ และทำให้พวกเขาอ่อนแอ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ สกายเบเกอร์เซิร์กของเจ้าจะเป็นจุดเปลี่ยน ฟินิกซ์สีเลือดก็เป็นจุดเปลี่ยน เพราะฟินิกซ์สีทองหรือสีไฟนั้นด้อยค่ากว่า
พวกเขายังเด็กเกินไป ขอแค่พวกเขายังแข็งแรงดีก็พอ ไม่จำเป็นต้องแบกรับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงเช่นนี้
เย่โลนสตาร์ โลกใบเล็กที่ใหญ่ที่สุดของภายนอกแนวหน้า
สายเลือดบริสุทธิ์ละเป็นไปไม่ได้ มีเพียงลูกหลานของเจ้านายเท่านั้น ที่จะมีสายเลือดบริสุทธิ์นี้ได้ แต่เจ้านายไม่น่ามีลูกหลานนี่ อ่ะ กลิ่นหายไปแล้ว เจ้านายหายตัวไปหลายปี ถ้าเป็นนายน้อยจริงๆ ก็ต้องตามหา ถ้าหาเจ้านายไม่เจอ ก็จะไปหานายน้อย
ค้นหามนุษย์ด้วยการแยกท้องฟ้า เปิดหน้าต่างโลก และนำกลับมาอย่างปลอดภัย หอคอยเทพเจ้าลอยน้ำ จุดตัดของแนวหน้า ผู้ปกครองของวูโจ หน้าต่างสู่โลก โลกใบเล็กๆแต่ละโลกจะมีหน้าต่างเชื่อมต่อกับแนวหน้า หน้าต่างจะสว่างขึ้นเพื่อระบุอาสาสมัครที่จะต่อสู้ การหรี่แสงของหน้าต่าง หมายความว่าโลกใบเล็กถูกทำลาย หรือโลกใบเล็กนั้นแข็งแกร่งเพียงพอ และไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมในสงครามเลย เยโลนสตาร์ดำรงอยู่เช่นนั้น เกิดอะไรขึ้นกับสัตว์อสูรเหล่านั้นในเยโลนสตาร์
พวกมันอาจจะไม่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขแล้ว ดังนั้นอย่าไปสนใจ
พระเจ้าสูงสุด หรือก็คือผู้นำหอคอยเทพเจ้าลอยน้ำ
ฮะ นั่นมัน เยโลสตาร์เข้าสู่การต่อสู้
เทียนยี่โจ ด้านบนคือจำนวนผู้เสียชีวิตในสำนักของเรา ในเทียนยี่โจวสำนักเซิงซานของเราได้รับบาดเจ็บมากที่สุด อ๋อนี่สิที่ซ่อนตัวอยู่บนภูเขาไปไหน คุกเข่าอยู่ด้านนอกสำนัก ซ่อนตัวอยู่บนภูเขาแล้วล็อกประตูภูเขาหลังจากที่ทุกคนออกไปต่อสู้กัน ถ้าหยินเนียนไม่อยู่ที่นี่ข้าเกรงว่าพวกเราจะต้องตายไปมากกว่านี้ รู้แล้ว ออกไปดูก่อน นอกสำนักเซิงซาน อดีตผู้นำสำนักอย่าขับไล่พวกเราออกไป เรารู้สึกผิดจริงๆ เรายังเด็กและไม่เคยเห็นการต่อสู้เช่นนี้มาก่อน เราเลยตกใจอยู่ครู่หนึ่ง เฮ้ออย่าไล่เราออกเลย
หลีกทางให้หน่อยสิ
มันเป็นความผิดของเจ้าทั้งหมด
หรอ
เฮ้อ
ขี้ขลาดอะไรอย่างนี้
หยินเหนียน พวกเราเป็นศิษย์ของสำนักเซิงซาน เห็นศิษย์ภายในเหล่านี้กระตือรือร้นกับหยินเหนียนมาก ไปได้แล้ว เจ้าสำนักของเรารอเจ้านานแล้ว
ข้ามาที่นี่เพื่อถามเกี่ยวกับแนวหน้า
ข้าเดาไว้แล้ว ข้าได้ยินคนจากบ้านเด็กบอก เอาล่ะ ข้าจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด ออกไปซะ พวกเราศิษย์ภายในและผู้อาวุโสของสำนัก ได้หลั่งเลือดเพื่อปกป้องความปลอดภัยของพวกเจ้า นี่ถือว่ามีความมโนธรรมมากพอแล้ว ไม่อย่างนั้นจะถือว่าบุกรุกสำนักเซิงซาน ก็รู้ดีว่าพวกเราออกไปจัดการศัตรู แต่พวกเจ้ากลับปิดประตูภูเขา
ดูเหมือนว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำนักเซิงซานจะถูกปรับเปลี่ยนใหม่
เจ้าสำนักของเรากำลังติดต่อกับผู้อาวุโสบางคนที่สมรู้ร่วมคิดกับเชิงหง เพื่อเปิดประตูหลังให้กับพวกขยะเหล่านั้น เฮ้ย อย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็ควรถูกไล่ออกไป สำนักเซิงซานอาจเป็นสำนักเดียวที่ต้องถอนตัวผู้อาวุโสเหล่านั้น ที่เป็นคนที่แข็งแกร่งเช่นกัน และมีผลต่อประสิทธิภาพการต่อสู้ของเรา
แต่หากหยุดความสูญเสียได้ทัน ก็จะได้รับความรุ่งโรจน์กลับมาในอนาคตใช่ไหม
ศิษย์ที่เหลือของเราจะแบกมันไว้อย่างสุดกำลัง และเรากำลังรับสมัครศิษย์ใหม่เพื่อเริ่มต้นใหม่ หยุดพูดเรื่องสำนักก่อนเถอะ เจ้าอยากรู้จักแนวหน้าใช่ไหม
เป็นการต่อสู้ระหว่างหลายโลก ตงเฟิงเคยว่าไว้ว่า หน้าต่างของโลกเชื่อมโยงแนวหน้า ทางเข้าเดียวเปิดเดือนละครั้ง
หากหน้าต่างโลกไม่เปิดตามเวลาที่กำหนด แสดงว่าพวกเราที่แนวหน้าแพ้แล้ว โลกใบเล็กอีกใบหนึ่ง หากพวกเขาต้องการเริ่มสงครามกับพวกเรา สงครามก็จะดุเดือดมาก ที่นั่นในแนวหน้าจะไว้ใจใครไม่ได้นอกจากตัวเอง เพียงแค่เชื่อในสัตว์อสูรวิญญาณของเจ้าเอง ผู้คนที่นั่นไม่เป็นมิตรเท่าสัตว์ทางจิตวิญญาณ นั่น นี่คือราคาของการวางใจผู้อื่น ข้าปฏิบัติต่อเขาด้วยใจจริง แต่ข้าต้องเกือบตาย หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากเพื่อนร่วมทีมและปกป้อง มีดเล่มนี้ทำให้ข้าตกระดับจากอาณาจักรวิญญาณโลกไปยังอาณาจักรวิญญาณมนุษย์ระดับ5ดาว และข้าเกือบจะไม่รอดชีวิต ไม่ต้องพูดถึงว่าทรัพยากรถูกปล้น บุคคลนั้นยังคงเป็นผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้าย
ผู้ฝึกฝนที่ชั่วร้ายไม่ได้มีกลิ่นคาวเลือดหรอ
ก็ใช่ แต่ในแนวหน้าเราพยายามทำให้แน่ใจว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บ สภาพแวดล้อมแนวหน้านั้นรุนแรง และแสงแดดก็มีสนามพิษตามธรรมชาติ หากโดนแสงแดดโดยตรง แผลจะเน่าภายใน3 ชั่วโมง
แนวหน้านี่มันยากจริงๆ
เจ้าต้องการไปแนวหน้าใช่ไหม อยากจะร่วมทีมกับข้าหรือเปล่า
ยังไม่เร่งรีบในการจัดตั้งทีม ถ้าอยากรู้ว่ามีคนที่แข็งแกร่งระดับอาณาจักรเทพน้อย เป็นแนวหน้ามาช่วยหรือไม่ ที่นั่นจะช่วยทำให้ข้าเลื่อนระดับอย่างรวดเร็ว และต้องหาผลไม้สีแดงฉาด
แน่นอนว่าสำนักเซิงซานของเราได้ไปหลายแห่งแล้ว ถ้าผู้อาวุโสไม่ไป ลูกศิษย์จะไปได้ยังไง เจ้ากำลังสัมผัสอะไร ฮะ
หยวนซินซุย ต่อไปอย่าลืมเคาะประตูก่อนเข้ามาสิ
ก็เข้ามาได้ยังไง ฮึม
ข้าขอโทษ มีหลายเรื่องที่เขาไม่เข้าใจ ข้าขอคุยกับเขาก่อน ข้าแค่ดูบาดแผลของนาง มันเป็นเรื่องปกติระหว่างเพื่อน เดี๋ยว เจ้าจะทำอะไร มีใครเห็นไหมเนี่ย
นั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้าพูดหรอ เป็นเรื่องปกติระหว่างเพื่อน แล้วถ้าเราสนิทกันมากกว่าเพื่อน ก็ต้องถอดเสื้อผ้าเพิ่ม
นางให้ข้าดูเพราะนางบาดเจ็บ และเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน โปรดจำไว้ว่าผู้ชายไม่ได้รับอนุญาตให้ถอดเสื้อผ้าต่อหน้าผู้หญิง และผู้หญิงก็เช่นเดียวกัน
ไม่
ฮะ ไม่เหรอ
หากเจ้าถอดเสื้อผ้าต่อหน้าผู้หญิงครั้งหนึ่ง ข้าก็จะถอดเสื้อผ้าของข้าต่อหน้าเจ้าด้วย หากเจ้าสัมผัสพวกเขา เจ้าก็ต้องสัมผัสข้าด้วย นี่จึงจะถือว่ายุติธรรม ผู้ชายและผู้หญิงก็เหมือนกัน
เจ้าไปเอาความเข้าใจผิดนี้มาจากไหน เฮ้ย ลืมเรื่องนี้ไปก่อนเถอะ บังเอิญว่าอาจารย์และคนอื่นๆกำลังมองหาที่พักใหม่ ข้าควรหาวิธีเรียนรู้รูปแบบเพื่อที่จะสามารถป้องกันตัวเองได้ แม้ว่าจะเป็นแนวหน้าก็ตาม
ข้าจะสอนเจ้าเอง
ตุ๊กตาตัวนั้นที่เจ้าเคยพูดถึงคืออะไร เฉพาะกลุ่มของเจ้าเท่านั้นหรือเปล่าที่สามารถใช้มันได้
คล้ายกับการต่อสู้หุ่นเชิด ตุ๊กตาสามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ของรูปแบบได้ และจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม3 เท่า
แล้วเจ้าคิดว่าข้าเป็นหุ่นเชิดเหรอ
คือนั่นคือเมื่อก่อน และข้าเพิ่งเข้าใจทุกอย่าง หลังจากอ่านหนังสือที่อาจารย์ของเจ้าให้ข้ามา เจ้ากับตุ๊กตาต่างกัน เรามีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกัน
อาจารย์เอาหนังสืออะไรให้เจ้าอ่าน มาเร็ว
เป็นสุภาพบุรุษที่ถ่อมตัวและแต่งงานกับภรรยาที่น่ารัก หากภรรยาโกรธไม่ต้องกังวล นี่คือเคล็ดลับบางประการ
นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ตาแก่นั่นกำลังแกล้งเจ้า ลาล่ะ เผาทิ้งให้หมด ได้เลยเจ้านาย ข้าต้องไปเคลียร์กับเขา
งือ นายน้อย ท่านเป็นอะไรไหม เทียนนี่โจมีหนังสือกี่ล้าน ก็น่าจะเยอะมากนะขอรับ งั้นไปกันเถอะ จะไปไหนขอรับ ไปหาหนังสือ
อ่ะ อ่ะเนียนเนียน ข้าเลยอยากจะเก็บเงือกเอาไว้จริงๆ มีข้าอยู่แล้ว ยังคิดจะเก็บเงือกข้างนอกนั่นอีก จากนี้ไปเราจะเป็นเพื่อนบ้านกัน ข้าบอกท่านแม่แล้ว เราเผ่าเงือกจะขออยู่ร่วมโลกด้วย เหนียนเหนียนรู้ไหมว่ากองกำลังใดที่เสียชีวิตน้อยที่สุดในเทียนยี่โจวพวกเขาเป็นสองกองกำลังที่เรียกว่าอาณาจักรหมื่นอสูรและตระกูลไป ทั้งสองทรงพลังมากหรือไม่ อาณาจักรหมื่นอสูรและตระกูลไปเป็นพวกขี้ขลาดพอๆกัน ข้าคิดว่าอัตราการตายคงต่ำลง เพราะว่าอยู่บ้านไม่ออกไปข้างนอก ถ้าอาณาจักรหมื่นอสูรและตระกูลไป มีตำแหน่งแนวหน้าอยู่บ้าง ข้าขอไปด้วยได้ไหม ข้าอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับอาณาจักรวิญญาณมนุษย์ และทักษะการรักษาของข้าก็ทรงพลังที่สุดในกลุ่มของข้าด้วย ข้าได้เลื่อนระดับเป็น9 ดาว หลังการต่อสู้ครั้งนี้ ท่านแม่ของข้ายังบอกอีกว่า การร่วมการต่อสู้มากขึ้น จะปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้ของข้าอย่างรวดเร็ว
เนียนเนียนทำไมยังเดินเล่นอยู่ข้างนอกล่ะ พรุ่งนี้พวกเราจะไปแนวหน้าเจ้าได้เรียนรู้วิธีการจัดรูปแบบหรือยัง
พรุ่งนี้เลยเหรอ เร็วจัง
ใช่ มานี่สิ อาจารย์ขอพูดอะไรสักหน่อย ครั้งนี้เผ่ายักษ์ได้รับโควต้า200 คน เจ้า เสี่ยวฉี ส่วงเซียน เอ๋อจุน และศิษย์พี่คนอื่นๆ ก็จะไปด้วย เจ้าต้องใส่ใจกับความปลอดภัยด้วยนะ รู้หรือเปล่า เอ๋อจุนเป็นผู้นำทีม ดังนั้นอย่าวิ่งแยกจากกันไปทั่ว เออ ลืมไปเถอะ ไปทั่วแน่นอน ขอแค่ไม่ตายก็พอ
ข้ามีภาพนั้นอยู่ในหัวอาจารย์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ว่าแต่เจ้าเด็กหยวนสินซุยไปไหน ไม่สอนรูปแบบเวทให้เจ้าเหรอ ปกติเห็นตัวติดกันกับเจ้าตลอด รูปแบบเวทข้าสอนได้
ท่านปู่ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรูปแบบเวทด้วยเหรอ
แน่นอนว่าในสมัยนั้นข้าเป็นผู้นำสำนักไม่ได้ทำอาชีพอื่นนะ ผู้นำสำนักสมัยนี้แย่จริงๆ เด็กคนนั้นที่ชื่อหยวนซินซุยจะสามารถสอนเจ้าได้ดีไหม ยิ่งไปกว่านั้นการก่อตัวของเผ่าซีอานนั้นเรียนรู้ได้เร็วด้วยตนเอง แต่เจ้าซึ่งต่างเผ่าอาจเรียนรู้ได้ช้ามาก เรียนรู้จากปู่ดีกว่า ปู่จะสอนเจ้าตอนนี้
ได้ มาเรียนรู้จากท่านปู่กันดีกว่า ท่านอาจารย์ ไม่เป็นไร ข้ามีแผนผังรูปแบบอยู่แล้ว ข้าสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง แต่ข้ายังไม่มีแผนผังก่อตัวของรูปแบบ
ปู่ของเจ้าจะไม่มีได้ยังไง หลานสาวมาเรียนรู้กันทีละอย่างเถอะ
ท่านปู่เอามาจากไหน
เจ้าทำเหมือนไม่เคยเห็นโลกมาก่อน ข้าเอาสิ่งนี้มาจากห้องสมุด ข้าได้รวบรวมไว้จากทุกที่ตอนจัดตั้งสำนัก และเจ้าสามารถเรียนรู้ได้มากเท่าที่ต้องการ ในเวลาเดียวกัน อดีตเจ้าสำนักไม่ได้ถามหยินเหนียนด้วยซ้ำ น่าเสียดายจริงๆ หากศิลปะทางจิตวิญญาณที่บรรพบุรุษทิ้งไว้เบื้องหลัง สามารถส่งต่อมาให้เราได้ เอ๊ะ ทำไมหนังสือรูปแบบเวทหายไปไหน แผนผังรูปแบบถูกแกะสลักด้วยพลังจิต โดยทั่วไปจะใช้เวลา 2-3 วัน กว่าที่จะจดจำรูปแบบทั้งหมดได้ สิ่งที่ข้าขอจากเจ้าไม่มากนะ ถ้าจำรูปแบบแรกไม่ได้หมดในวันนี้ก็ไม่เป็นไร
ข้าจำหมดแล้ว
ใช่ ถ้าท่องจำหมดแล้วข้าจะสอน อะไร จำได้หมดแล้วเหรอ ข้ารู้ว่าคนหนุ่มสาวทุกๆคนภูมิใจในตัวเอง แต่อย่าพูดถึงเรื่องแบบนี้แบบไม่ได้ตั้งใจ
จริงๆนะ
ทนงตัว
งั้นข้าจะแสดงให้ดู
ข้าซาบซึ้งในความทะนงตัวของเจ้า สิ่งที่เจ้ากำลังเรียนรู้ตอนนี้ก็คือ รูปแบบพื้นฐานที่สุด ซึ่งเป็นหนึ่งในรูปแบบสามเหลี่ยม ยิ่งรูปแบบมีมุมมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งยากต่อโครงร่างเท่านั้น ความสามารถในการร่างรูปแบบห้าเหลี่ยม ในระดับอาณาจักรวิญญาณของมนุษย์ ถือเป็นขั้นสูงสุดแล้ว และรูปแบบแรกที่ข้าเลือกให้เจ้า เรียกว่ารูปแบบจิ๋ว หรือที่รู้จักกันในชื่อ รูปแบบอนาจาร
ชื่ออะไรนะ คนงี่เง่าคนไหนที่คิดชื่อรูปแบบนี้ขึ้นมา คือข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน ข้าเลยสงสัยว่าผู้เชี่ยวชาญคนไหนเป็นคนสร้างมันขึ้นมา
ท่านปู่ของข้าเอง
ท่านยายคนนั้น ตอนนั้นหลงรักเขาได้ยังไง
ลองดูให้ดี
อ่ะ
อยู่ไหน
ข้างหน้านั้นหรือเปล่า ไล่ล่าจับตัวเขาทั้งเป็น
ออก ฮึบ จะจับข้าทั้งเป็นเหรอ ยังเร็วไป100 ปีไฟ ท่านปู่และข้าที่ยังเด็ก กล้าหาญและไม่เกรงกลัวใคร
ฮ่าฮ่า
รูปแบบเวทนี้บอกกับคนซื่อตรงอย่างเรามาก เจ้ารู้ไหมว่าอะไรคือความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างรูปแบบของข้ากับรูปแบบของคนอื่น
ก็ ของท่านอาณาจารย์กว่าเหรอ
ผิด มันควบคุมได้ ผสมพลังจิตเป็นเส้นได้ และสามารถควบคุมรูปร่างและทิศทางของมันได้
นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินเกี่ยวกับวิธีนี้
รูปแบบเวทของข้าสามารถใช้ได้เฉพาะกับผู้ที่มีพรสวรรค์ทั้งพลังจิตและร่างวิญญาณเท่านั้น มิฉะนั้นจะทำให้เกิดการฟั่นเฟือง นี่เป็นสาเหตุที่ปรมาจารย์รูปแบบเวทจากสำนักเซิงซานไม่สามารถฝึกฝนแผนผังรูปแบบที่ข้าทิ้งไว้ได้ เมื่อเทียบกับเจ้าแล้ว พวกเขาไร้ประโยชน์มาก การเก็บมันไว้ก็เปล่าประโยชน์ ข้าก็เลยเอามันออกมาให้หมด
เฮ้เฮ้ ข้าไม่ได้คาดหวัง เพราะมันจะค่อนข้างท้าทาย
ดูเหมือนเจ้าจะทนได้นานกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม ในฐานะปู่ข้าคงต้องปลอบเจ้าสักหน่อย ชั่วครู่ ร้านหนังสือ หนังสือภาพที่เล้าอารมณ์
ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ท่านไม่ได้กำลังสอนเจ้านายเกี่ยวกับรูปแบบใช่ไหม ทำไมท่านยังหลับอยู่
ข้าไม่ได้หลับ ข้าแค่พักสายตา
กรุณาเช็ดน้ำลายของท่านด้วย
<laughs> ในบรรดาสัตว์อสูรทั้งสี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่นิสัยแย่ที่สุด เต็มไปด้วยความร้ายกาจ ฮะ เหนียนเหนียน เจ้าทำได้ยังไง
ไม่ใช่เรื่องยากเลย มีเพียงสิ่งเดียวจะจุดไฟได้ยังไง
เจ้าดึงพลังทางจิตวิญญาณเข้าไปข้างใน และหากเจ้ามีคุณสมบัติเป็นไฟ เจ้าจะสามารถโจมตีด้วยไฟได้ สีแดงคือธาตุไฟ น้ำเงินคือธาตุน้ำ เขียวคือธาตุไม้ ม่วงคือธาตุสายฟ้า และสีน้ำตาลคือธาตุดิน
ฮะ เมื่อกี้ท่านว่าไงนะ สีสันหลากสีสันมีคุณสมบัติอะไรนะ พวกเจ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา บ๊ายบาย